เอาดอกไม้สีแดงมาติด
ไปเล่นตลกเราวันนี้นะ
ลูกไฝทองยองใยไร้กังวลคนประหยัด
โอ้ย รอคนเขาฟังนี่เดี๋ยว
นั่นนั่น จะหมดหาแล้วมาปิดเลย
เอาเต็มขายุนี่
หมดบ่เต้นอยู่ไหนก็พอ
หนูว่าหนูสามารถพูดเรียกบัญชีได้
เพราะมันเข่าหนีไปว่าเป็นหู้ไงมันไม่ได้เข่าหนี
กาเมนก็เป็นผู้
ไม่ต้องมาถาม
ไม่ได้แล้วล่ะ
ปิดปิด
ไปล้อไหน
เอาพวก น้ำพุน้ำพองอย่างเงี้ยกินตลอด
ตื่นนอนแล้ว
น้ำพองน้ำอย่างนั้นกินตลอด เห็นดีๆจังตลอดตลอด
ฉันอารมณ์ไม่ดีเพราะเมื่อคืนฉัน
ใส่ไปหากูอยู่ ของกู
ปู่หอมแก้ม
พี่สาวอิจฉาเหรอ แต่ อยู่เดียวไปเลย น้ำตาไหลบอก โอนซื้อจ้ะ
โอนไปแล้ว ขอบคุณนะ
โอนมาโอนมา รักนะ รักเอา รักรักรักทำไมรักแบบใหม่
มันเป็นนี้
เนี่ย อย่าให้กันล่ะ